มรรค 8นั่นแหละคือทางสายเอกทางสายเดี่ยว พอเดินไปเดียวถ้าพูดภาษาอังกฤษมันจะเป็น THROUGHWAY ทำไมลูก THROUGHWAY ก็ทางสายเดียวเหมือนกัน ไม่มีแยกเลยลูก ถึงพระนิพพานเลย ก็เดินไปในมรรคนั่นแหละ ในสัมมาทิฏฐิคือมรรค 8ไงลูก พอเรารู้มรรค 8ใช่ไหมก็ตัวเดียวเลยเหลือสัมมาทิฏฐิก็ทางสายเดียวอีกเหมือนกัน ก็มรรคเรารู้หมดแล้วไงลูก ก็ปฏิบัติไปสิสัมมาทิฏฐิรู้อะไรล่ะ รู้ในโลกไม่เที่ยงรู้สมมุติ ถ้าไม่รู้เอาก็ทุกข์ไม่เอาก็สบาย ใช่ไหมมีสติรู้อยู่ไงลูก ก็เดินทางสายเดียวเลย ไม่แยกออกแล้ว
อันนี้ก็คือทางหลักเลยสัมมาทิฏฐิอย่างเดียวรู้แล้วละอย่างเดียวเลย
ไม่ไปติด ทางหลักเลยใช่ลูกใช่สัมมาทิฏฐินั่นแหละ รู้แล้วก็ละลูกเหลือเส้นเหลือทางเดียวออกไหนไม่ได้แล้ว
นี้แล้ว
บังคับหมดเลย ออกไม่ได้ เราก็ไม่ออกแล้ว เพราะมันรู้หมดแล้วมันจะแยกไปทำไมอ่ะลูก เราก็ไปสายเดียวเลย มันก็ถึงพระนิพพาน เนี่ย ไม่ต้องเดิน ไม่ต้องอ้อม ไม่แวะ ไม่อ้อม ไม่แวะ เดินตรงเลย นิพพานอย่างเดียว เราจะรู้สภาวะของเราเองว่า โอ้ เราไม่เอาละ ไอ้นี่ก็สมมุติ ไอ้นี่ก็สมมุติ สมมุติก็ไม่เที่ยง ไม่มีอะไรยั่งยืน มีแต่เปลี่ยนแปลงไป เดินไปไหน เดินไปสู่ความตาย แล้วตายแล้วเอาอะไรไปได้อะลูก สมมุตินั่นเอาไปได้เหรอ สมมุติก็เอาไปไม่ได้ใช่ไหมล่ะลูก ก็ตายไป ไม่มีอะไรเลย แต่ถ้าเราปฏิบัติลูก เราดับขันธ์ มันไม่ใช่ความตาย ถ้าเราปฏิบัติไปทางสายนี้แล้วนะลูก ทางสายเอกไปสายเดียวเนี่ย ตอนไอ้การตายนี่ไม่ใช่แหละ เรียกว่าดับขันธ์ ดับขันธ์อะไรลูก ดับขันธ์ห้า รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ รูปดับเวทนาดับสัญญาดับสังขารดับวิญญาณดับ ก็นิพพานเลย มันดับขันธ์ไม่มาเกิดอีกไงลูก แต่ตายนี่มันเปลี่ยนภูมิ มันเปลี่ยนภพ
เปลี่ยนภพเปลี่ยนภูมิเท่านั้นแต่มันไม่
มัน ไม่ได้นิพมันไม่ได้ตายจริงไง ถ้าตายจริงมันนิพพานไม่เกิดเลย ไม่รู้ ที่ตายตายกันเนี่ย มันตายเปลี่ยนภูมิ ก็จิตไม่ได้ตายนี่ลูก มันตายแต่รูปไง พอภูมิใหม่นี่ไม่รู้ว่าเราจะไปเกิดเป็นอะไร ก็แล้วแต่กรรม
ก็เวรกรรมแล้วละ
ใช่ไหมลูก แต่ถ้าเราปฏิบัติทางนี้ เพื่อทางพ้นทุกข์เนี่ย เราไม่มาเกิดแน่นอนลูก เรามั่นใจตัวเราเองนั่นแหละ คนอื่นไม่รู้เท่าเรารู้หรอกลูก เรารู้เราจะมาเกิด ก็ไปเอา แต่ถ้าเราไม่เกิดเราก็ละไปสิลูก ก็ไอ้ละสมมุตินั่นแหละ ก็มันไม่เที่ยงแล้วจะเอายังไงล่ะลูก ในเมื่อรู้จริงรู้แจ้ง ถ้ารู้ไม่จริงเป็นรู้จำมันก็เอาลูก เพราะกิเลสมันหนา ตัณหาของมนุษย์มันก็มากไงลูก มันจะไม่เอามันง่ายไง มันไม่ต้องทวนกระแส แต่ไม่เอาเนี่ยลูก มันทวนกระแสมันยาก ใช่ไหมลูก การทำดีก็ยาก ทำชั่วง่ายมันตามใจกิเลสไง จะทำดีมันต้องฝืนไงลูก ฝืนใจอ่ะ เขาเอากันทั้งโลกเนี่ย เราไม่เอาอ่ะ เนี่ยลูกที่มันยากที่สุดคือตรงนี้ลูก ก็จนตายนั่นแหละ จนเราดับขันธ์นั่นแหละลูก นั่นแหละคือสุดทาง
แล้วก็
อาสวะสิ้นแล้วก็อันนี้ก็มีสติรู้ไป
แล้วก็ แล้วก็
จนกระทั่งดับขันธ์น่ะ พอดับขันธ์นี่อะไรดับเลยทีเนี้ย รูปดับเวทนาดับสัญญาดับสังขารดับวิญญาณดับ คืนธรรมชาติ ธาตุสี่ก็ อยู่ในโลก เราไป ยังไม่ตายมันก็นิพพานเป็นไง เพราะเราละจิตมันก็ผ่องใส
อืม
ก็นิพพานมันอยู่ในจิตผ่องใสลูก
มีละวางทั้งหมด
เราไม่เอาเนี่ยมาจิตเราก็ผ่องใส แหละลูก ก็ทำอยู่อย่างเงี้ย ทำจิตให้ขาวรอบอ่ะ ทำจนตายอ่ะตั้งแต่เรายังไม่ตายนี่แหละเราสัมผัสได้
มีชีวิตอยู่
ก็คือตัวปล่อยวางสิลูก ละวางสิ ละวางของสมมุติของในโลกนี่แหละ พอเราไม่เอาก็ผ่องแล้ว พอไปเอาเขาก็หนักเลย แล้วไปเอามันทุกข์อ่ะ มันต้องดิ้นรนไปเอา มันต้องทำ แต่พอไม่เอาพออยู่พอกิน ประมาณในการบริโภคของเรา แล้วจะไปดิ้นรนเอาอะไรไป ตายก็เอาไปไม่ได้ไงลูก ก็เลยเราเมื่อเรารู้อย่างนี้แหละจะเอาเหรอ เราแค่อาศัย จนตาย ตายไปฉิด ไม่ได้อะไรอาวรเลยสังขารรูปนี้ เป็นธาตุก็คืนธรรมชาติเขา ดินน้ำลมไฟก็คืนเขา เราก็ไป